พี่มิก มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยอาจารย์เดินปั๊บกุมารเรียก
เฮ้ย
คืออันนี้คือคืองานเก่างานโบราณสมัยก่อนอ่ะพี่มิกสาธุเลยค่ะนี่ไง นี่คือสิ่งที่เป็น
องค์องค์แรกของที่นี่จนเต็มร้านนะกุมาร
ขนลุกไปหมดเลย
เห็นไหมคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีของเครื่องรางของขลังอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขาย
เออ บุญบารมี อี พี นี้
ค่ะ
มาแบบใหม่ ซึ่งอาจารย์พาผมมาที่นี่
อย่า
ที่ตึกแดง
คืออยากจะให้มาคุณขาก็บอกตึกแดงเนี่ยเป็นศูนย์รวมของย้อนวัยเกือบทั้งหมดนะ
อืม
เรื่องราวเก่าๆแก่ๆแต่วันนี้ดิฉันพาทุกคนมาพาพี่มิกมาพี่มิก มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยอาจารย์เดินปั๊บกุมารเรียก
เฮ้ย
อาจารย์เดินมาร้านมึงของบางอย่างเหมือนกับมีแบบมีมีแบบมีส่งสัญญาณกวักเรียกอ่ะ
จริงเหรอ
จริงร้านนี้บอกเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมไปปั๊บเห็นจะรู้สึกเหมือนกันพี่มิกก็จะรู้สึกพร้อมไหม
พร้อมไป
ไปไปดูกัน
ไปลองดู
นี่คือบุคคลที่พี่มิก
ฮะ
บุคคลที่รวบของเก่าทั้งหมด ที่เขามีความรู้สึกว่าเขาไปเสาะแสวงหาได้ในแต่ละที่รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าอันนี้เป็นอะไรที่มายังไง แล้วของทั้งหมดในบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยพี่เงาะเป็นคนจัดหาให้ พี่มิก
โอ้
ไม่ธรรมดา
พี่เงาะ
ครับผม
พี่เงาะมีของอยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะที่ทำร้ายคล้ายลักษณะพอพานอยู่ไหนแล้วนะ
นี่ครับรถเลยนะครับ
นี่ไงพี่มิก
ฮะ
มีของอยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะคล้ายลักษณะพอพานพี่มิกขา
อุ้ย
พี่มิกลองดู
แล้วอย่างอันนี้คืออะไรครับ
เออเป็นนี้เป็นเครื่องรางครับเป็นเครื่องมงคลเกี่ยวกับการค้าขายนะครับ
อ่า
ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
หลายสิ่งที่เรามาที่นี่เนี่ยเราจะไม่เคยเห็นเลยว่าเอ๊ะของแบบนี้มีด้วยเหรอ
อายุเท่าไหร่
ถ้าจะประมาณเป็นร้อยปีครับ
หลวงพ่อไหนเป็นคนทำ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
สวยจังเลยอ่ะ
แต่เราอะมองได้สองมุมนึกออกปะคือมองบางทีเหมือนกับ
อ๋อนี่ไงพอเห็นยันบ้าง
เอ่อยันอยู่ข้างในครับและการพันก็จะมีคาถาสะกด
ใช่ มีอีกสองชิ้น
เดี๋ยวต้องหยิบเครื่องนี้มาใช้ก่อน
อุ้ยตายอุ้ยตายไทยอินสินค้าสุดฤทธิ์นะคะรวยค่ะคุณขารวยที่มีเวอร์ชันล้อมรอบหลากหลายภาษาหารู้เลยเหรอ
<laughs>
เขาหาได้ยังไงอ่ะ
Google นะ Google
คุณขา จะบอกนะมาเลย
อ่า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 ใกล้
เฮ้ยเจอเหรอ
อืม
เคียงว่า
อะไรอ่ะ
ตัวพอพานตัวครูขนาดบูชาหลวงปู่เย็น
อืม
อุ้ย
พระเครื่องเมืองชัยนาท
อืม
ตัวพอพานตัวครูขนาดบูชาอู้เขาเรียกว่าตัวพอพานจริงๆเลยนะ
นี่ไง
ใช่ครับ
พอพานวางตั้งพอพานพรเห็นไหมความเป็นสิริมงคล
อือฮึ
เจอแล้ว มหัศจรรย์ดุจแก้วสารพัดนึกนึกสิ่งใดจะสำเร็จ
อ่าก็พอพานตัวพรไงพี่
อืม เออ
อ่า
พี่มิกตอนสมัยโบราณเนี่ยฮะคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยฮะเขาจะมีเรื่องราวของปลาตะเพียน
ครับ อ่ะ
ปลาตะเพียนการค้าแขวนหน้าร้านปลาตะเพียนพี่เคยเห็นปลาตะเพียนโบราณไหม
โบราณยังไงเคยเห็นในบ้านเก่าซึ่งเป็นทำมาจาก
อ๋อ
สาร
ให้พี่เงาะเล่าให้ฟังฮะว่าว่าตา
ไม่เคยเห็นแบบนี้
นี่คือเห็นตาปลาตะเพียนเห็นไหมฮะที่มีอักขระของโบราณเนี่ยอันเนี้ยจะกี่ร้อยปีเดี๋ยวถามอ่าพี่ทางพี่เงาะ
อ่ะพี่เงาะอธิบายหน่อยอันไหนคือยังไงฮะ
นี่ไง อ่ะพี่เงาะส่งมอบต่อเลยค่ะ
อา โบราณเนี่ยเขา ปลานี่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วใน ใน ในเครื่องรางของขลังเนี่ย ปลาเนี่ยเปรียบเสมือน เอ่อ ให้ลาภให้คุณ ปลาเงิน
อืม
ค่ะ
ปลาทองน่ะครับ
ค่ะ
อืม
เนี่ยครับ เนี่ย เขาจะแขวนตามร้านค้า
อ่า
หน้าบ้านน่ะครับ เพื่อเรียกกระทรัพย์
ค่ะ
เรียกทรัพย์ เรียกอะไรเนี่ยครับ
อ่า
อ่า
ซึ่งอันนี้ของเก่าแน่นอน
โบราณเขาจะใช้โลหะสังกะสี
ค่ะ
บางทีเป็นโลหะพวกจักสานแบบนี้ครับ
อ่า
แล้วลงคาถา ส เขียนคาถาแล้วก็เสก
เขียนคาถาก่อน
แล้วอันนี้คืออะไรพี่
ปลาตะเพียนเหมือนกันครับ แต่จะเป็นแบบ แบบที่เป็น เป็นเครื่องสาน นี่ แล้วก็ลงอักขระลงไป
ทำมาจากใบ
ใบลาน
ใบลาน
อันเนี้ยราวประมาณถึงร้อยปีไหมพี่
ครับ เกือบ ๆ ครับพวกนี้อายุเกือบ
พี่มิกโทษนะ
น่าจะเกือบเกือบ
ขออนุญาตนะคะ
ๆ อืม
อ่ะครับ
แหมนี่พี่เงาะเขาห่วงนะเนี่ย
นี่ครับ
โอ้
เออ
ย
อ่ะพี่ลองดูดูส่อง
ครูบาอาจารย์จะต้องค่อย ๆ จารอักขระลงไป แล้วก็เสก แล้วก็พับ
นี่นี่อยากได้ละสิ
โอ้ย
อยากได้ละสินี่คือสิ่งที่เป็นโบราณ
สุดๆถึงขั้นหางยังหายไปแล้วเลยอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานหัด <chuckles>
โอเคนี่เขาห่วงมากเขารีบใส่เลยพี่มิก
อันนี้คือไม่ได้ขาย
<chuckles> ไม่ได้ขายครับ
เก็บไว้ของเราเอง
ใช่ครับ
สมมุติถ้าตีเป็นมูลค่า
ไม่รู้ครับ แต่ผมชอบสะสมพวกนี้เป็นมากกว่า
เออเห็นไหม แล้วพี่มิกขาอาจารย์พามาร้านเนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะ จะมีกุมารอยู่สององค์อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคืออาจารย์มาที่เนี่ยบ่อยแล้วก็ครั้งที่แล้วมาเนี่ยเหมือนเสียงเรียกอ่ะอยากเห็นหรือยัง
อยากเห็นครับ
มีสององค์นะ
แต่มาก่อนแล้ว
มีสององค์นะเดี๋ยวถามประวัติความเป็นมาว่ามา
อืม
อ่ะ
จากไหนองค์แรกก่อนเลยพี่มิกเดินเข้ามาขออนุญาต
ครับผม
ครับ
เดินเข้าร้านนะคะ
เออเอาเลยครับ
คือองค์นี้องค์นี้มาได้ยังไง
คนนี้พี่จุกครับ มา เขาชื่อพี่จุกเนี่ยครับเนี่ย
อ่า
นี่วัดสวนหลวงครับเนี่ย จะมีไม้แขวนเนี่ย
อ่า
เอ่อ ยุครัตนโก
อ๋อมีชื่อเลยองค์นี้ชื่อพี่จูก
ใช่ครับมีชื่อเลย ใช่ครับ ใช่ๆ
องค์นี้กี่ปีได้พี่
คนนี้อายุไม่มากครับ แต่ว่าเป็นเกจิกาจารย์สร้าง
อ่า
อืม อันนี้
พี่มิกพี่มิกลอง
อายุไม่มากนี่คือกี่ปี
ประมาณสักปี สาม กว่า สามห้า นะครับ ถ้าอย่างนี้ครับนี่
ก็ยี่สิบกว่าแล้วนะ
ๆ
พี่มิกดูนี่
นี่ ๆ ๆ
ดูนี่นี่
นี่นางกวัก
ๆ ใช่ครับ นางกวัก
อ่ะพี่เงาะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวนางกวักเป็นยังไง
ไอ้นางกวักพวกเนี้ย เขาอาจจะไม้มงคลมาสร้างครับ
ครับ
เอ่อด้วยเหตุว่าอาจจะทำไม้ไม้เป็นไม้พิเศษที่แบบพลสิทธิ์ไม้มงคลกาฝากที่หายากๆเวลามันมันหายก็จะไม่เขาจะซ่อมแบบนี้ไว้เขาใช้ในในในเห็นไหมฮะเห็นไหม
มือเขาหัก
นี่เขาหักเขาจะซ่อมเดิมๆซ่อมโบราณ
เพราะผ่านการใช้งานไง
ผ่านใช้งานจนเจ้าของเขาห่วงมาก
อ่า
แต่ว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการในการใช้งานพวกนี้เขาเลยต้องซ่อมเพื่อใช้เนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมอาจจะไม้มงคลไม้พวกไม้กาฝากรักเอยไม้ไม้แก้วมงคลนะพวกเนี้ย
อืม
ครับ
อืม
เราทำเป็นเครื่องรางพวกเนี้ย
อืมนี่ไง
องค์ที่หนึ่งที่เรียกคือองค์นี้
กุมารองค์นี้
องค์ที่สองที่เรียกอาจารย์คือ
นู่นเลย
อยู่ในตู้นั้นคืออันนี้คือคืองานเก่างานโบราณสมัยก่อนอ่ะพี่มิกสาธุเลยค่ะนี่ไง
ได้ครับได้
นี่ไงนี่ไง
อืม
อันนี้พี่เงาะได้มายังไงอ่ะจำได้
ทำไม่ได้แล้วเหมือนกันได้มานานแล้วรุ่นประมาณสักปีสองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยห้าเป็นการเป็นการเทคนิคการหล่อปูนแล้วก็เอ่อเพ้นสีลงไปในเนี้ย
อืมเหมือนมีชีวิตป่ะล่ะ
เหมือนเลย
นี่คือสิ่งที่เป็น
ององค์แรกของที่นี่จนเต็มร้านนะกุมาร
อ่าพี่มิกรู้สึกไงบ้าง
อืม ขนลุกไปหมดเลย
เห็นไหมนี่ไงแล้วเขาหวงมากเลยนะพยายามจีบเขาเขาก็ไม่ให้ไปบูชาไว้ที่บ้านดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าหวงทำไมรู้ยังว่าหวงทำไม
ห่วง
เพราะเขามีของ
อืม
คุณคะพี่มิกพี่มิกเคยเห็นเคยเห็นเอ่อของโบราณสมัยก่อนเนี่ยที่เขานำไปอยู่คนลุกคนลุก
<laughs>
ที่เขานำไปอยู่ในขวดมะ
คือ
พระอยู่ในขวดใดๆก็อยู่ในขวดทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งของเก่าที่โดยส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านเราหลายชิ้นละนะ
อืม นี่ฮะ ใช่ครับ
ไปอยู่ในขวดได้ยังไง
มันเป็นกลสมัยก่อนนะครับเป็นสมัยก่อนขายเป็นกลนะฮะคือจะเอาของพวกนี้ยัดใส่ไปในขวดโดยการอาจจะอาจจะไปตัดหรือไม่ก็อาจจะค่อยๆไปประกอบในชิ้นภายใน
ค่ะ ฮะ
ใช่ไหมพุทธกวัก
แล้วอย่างนี้
อืม
อย่างนี้จำหน่ายเท่าไหร่
อันนี้ไม่แพงมากแต่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดแปดพันนะ
อืมใช่ครับ
พี่เจ็ดแปดพันนะ
นั่นคือไม่แพง
ไม่แพงครับโหพี่มันผ่านกาลเวลามากี่ปี
ค่ะ
อ่า
พี่คิดปีละบาทก็พอละใช่ไหมฮะ
เออ
อ่า
อืม
โอ้โห
เห็นไหม
แล้วทำยากนะไม่ใช่ง่ายนะ และจริงๆ อันนี้คือพุทธคุณคืออะไรครับ
เอ่อทางค้าขายเหมือนกันครับเพราะพุทธกวักเขาเรียกพุทธกวัก
อ่า พุทธกวัก
พุทธกว่า
ใช่ครับมือจะกวัก
อ๋อแต่เป็นพระพุทธ
พระพุทธใช่
กว่ากวัก
มันมีพระพุทธมีพระแม่โกเอ่อพระแม่นางกวักพระแม่โกศก
อ่า
เป็นความเชื่อเรื่องเรื่องการค้าขายนะครับ
อ่
ค่ะ
เป็นหลัก
า
นี่คือนางกวักดินครับ
อืม
โบราณเนี่ยเขาจะเอาดินมงคล ต่างๆมาผสมกันแล้วก็ปั้น
ค่ะ
ในในเลิกของวันนั้นแล้วก็จะใช้สมมติพี่เป็นผมผมเป็น
อืม
ญาติกับพี่ใช่ไหม
อืม
ผมผมก็ให้พี่ไปเป็นทายาทคนต่อไปรับใช้
ค่ะ
อ่า
ไปค้าขายไปเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้
องค์นี้กี่ปี
องค์นี้ผมว่าจะมีร้อยปี ขึ้น
แล้วคือพี่ขายหรือไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
แล้วพี่เปิดร้านทำไมนี่คือคำถาม
เก็บไว้ใช้งานขายอย่างอื่นขายอย่างอื่น
ฮะ แล้วพี่ขายอะไร
ขายที่มีหน้าร้านเนี่ยครับ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้เก็บเก็บไปใช้งาน ใช่ครับมันก็มีของดีเก็บไปบ้าง
เราสามารถหยิบองค์นั้นขึ้นมาได้
ใช่ครับแต่ว่า
พี่มิกลองดูอ่ะพี่มิกดูพี่มิกดู
ลองดู
พี่มิกดู
นี่จะเป็นดินระวังนะฮะมันเปื่อย
โอ
ดินดิบ้สมัยก่อนเขาจะเอาดินมงคลมาผสมแล้วก็ เออ เห็นไหม
คือดินจากสถานที่มงคล
ที่สำใช่ใช่ครับมาปั้นในวันและเลิกเวลายามนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็จะใช้แล้วก็เสกคาถาแล้วก็
ครับ
ไว้สำหรับเหมือนพี่ก็รับช่วงต่อเนี่ยมันเป็น
ค่ะ แสดงว่าองค์แม่นางกวักเนี่ย ตามโบราณเนี่ยถ้าพี่ในฐานะร้านของเก่าเนี่ยเขามีตั้งแต่มาประมาณกี่ร้อยปีแล้ว
ครับผม มันเป็นร้อยปีนะมันเป็นร้อย
แม่นางกวักนะ
ใช่ครับว่าน่าจะ
แม่นางกวักกับน้องกุมารเนี่ยอะไรมาก่อนกันนะพี่รู้ป่ะ
ผมว่ากุมารน่าจะมาก่อนเพราะว่าเป็นการจุติมันมันเริ่มแรกอยู่แล้วแหละ
อ่า ค่ะ
สองอย่างนี้มันต้องคู่กัน
ค่ะ
อืม
โบราณต้องคู่กันเหมือนเหมือนเหมือนผมเนี่ยเก็บนางกวักกับกุมารเพราะว่าหนึ่งคือนางกวักผมเห็นสมัยก่อนร้านขายของชำ
ค่ะ
อืม
จะมีทุกร้าน
อืม
แล้วก็เอ่อร้านไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือจะมีทุกร้าน
อืม
อืม
ถ้าสังเกตจะตั้งในร้านในเรือจะตั้งกับมีพวกเหรียญเนี่ย
คือ
ก็เลยประทับ
หลักๆเรื่องการค้าขายเลยแหละ
ค้าขายผมชอบผมชอบ
เอางี้ตัวไหนที่พี่ขายบ้างเพราะเท่าที่โชว์มานี่คือของหวงคุณหมดเลย
พี่ถามใหม่พี่ถามใหม่พี่ช่วยถามใหม่
<laughs>
ตัวไหนที่พี่จะให้ผมบ้าง
เออ
อ่า
เออ
พี่พี่เงาะเป็นคนใจดีเขาบอกนี่พี่เงาะเป็นคนใจดี
เอา เอานางกวักอะนี่ตัวอยู่นางกวักองค์ก็ได้
พี่เงาะเป็นคนให้แบบเขาใจดีร้านนี้ใจดีคุณขาคุณเชื่อเถอะ
เออ <chuckles>
ดิฉันมานะเช่าปุ๊บเขานู่นนี่นั่นน่ารักตลอดเวลาค่ะ
องค์เล็กองค์เล็กอ่ะ
เออ
เห็นไหม
หาพี่มิกดีกว่าฮะ
ครับ
พี่มิก
นึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะมีก็จะมีนางกวักในตั้งมันก็จะมีกระตะกระทะแล้วก็เหรียญโรยเต็มเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
นี่ไง
นะครับให้พี่มิกครับ
โอ้ยขอบพระคุณครับพี่ง้อครับ
พี่มิกดูสิ ส่วนของอาจารย์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่เงาะ
โอ้
<laughs>
นี่พี่เงาะให้ดิฉันเลยนะดูสิ
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
พี่เงาะถามนิดนึง
อุ้ยขอบคุณครับอันนี้มาจากไหนอะไร
ครับผม
อ่ะ
ยังไงอะครับ
อันนี้ผมได้จากร้านขายของชำเก่าที่เขาเลิกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ผมก็ซื้อเก็บเก็บไว้แล้วจะเป็นตู้เยอะๆเลยฮะ เพราะผมว่ามันมันเป็นมันเป็นเสน่ห์ดีองค์นี้ได้ประมาณประมาณสองพันห้าร้อย
อู้ อย่างองค์นี้
สองพันสี่ร้อยห้า สี่สิบเอ่อสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยมันเป็นยุคประมาณนี้ยุคปลาย
อุ้ย
พี่มิกรู้ไหมคนโบราณคุณขาเขามีความเชื่อแบบนี้ถ้าเกิดในกรณีคุณไปที่ไหนก็ตามแล้วมีคนส่งมอบแม่นางกวักให้เนี่ยเขาเปรียบเสมือนนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะทำมาค้าขึ้น
ครับ อ่ะ
ๆใช่ครับ
ค้าขายดีแล้วก็ชีวิตหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาเท่ากับว่าคุณจะมีค้าขายมารุมมาตุ้ม
อุ้ย อุ้ยสาธุสาธุ
ใช่ครับใช่
เราไม่นึกว่าพี่จะได้แม่นางกวักนะ
สาธุ เออ
อืม
โอเคเลิศ
อืม
โชคดีมากๆนะคะสรุปคืออันนี้ให้พี่มิกหรืออาจารย์คะ
ให้พี่มิก
อ่าพี่มิกได้
อาจารย์ได้เยอะแล้ว
อาจารย์ได้เยอะแล้ว พี่เงาะขอถามนิดนึงในฐานะพี่เงาะเนี่ยดูแลเรื่องของเก่าทั้งหมดเสร็จสรรพเนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม
จริงๆคนสมัยก่อนท่านผู้ชมเคล็ดลับเรื่องการขายคุณฟังดีนะสำหรับพ่อค้าแม่ขายคุณคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีของเครื่องรางของขลังอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขาย
เออ
อันนี้ได้ด้วยไหม
ด้วยครับด้วยประหลัดขิกครับพวกประหลัดขิกเนี่ยก็ค้าขายเหมือนกันความเชื่อเรื่องเมตตาเหมือนกัน
อันนี้คืออะไรพี่พี่อธิบายเลย ค่ะ อันนี้คือเรื่องเมตตา
ใช่ครับ
ค้าขาย
ค้าขาย
และประหลัดขิกมีรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างอันนี้พี่ได้มายังไงที่ผ่านมาเนี่ยลองเล่า
อันนี้ผมชอบคือรูปทรงมันแปลกเลย
ค่ะ
เป็นลิงใช่ไหม
อ่า
เยอะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะพวกนี้จะเป็นพวกเมตตา
อ่าแบบนี้เลยเหรอพี่
เออเดี๋ยวเมตตาเนี่ย
อันนี้ถือว่าเป็นของเก่าไหม
เออกลางๆครับประมาณสักสามสิบปีสี่สิบปี ไม่ถืออายุว่ากลาง
สำโอเคงั้นเอาผมอธิบายอย่างนี้สำหรับคนอย่างพี่เงาะที่เป็นนักสะสม
ค่ะ
ๆครับ
ค่ะ
คำว่าสามสิบสี่สิบปีคือแค่กลางๆนะ
ค่ะ
ของเก่าคือต้องร้อยอัพ
ต้องร้อยขึ้นครับต้องร้อยขึ้นร้อยขึ้น
อ๋อต้องร้อยอัพ
อ่าร้อยอัพถึงจะเรียกว่าของเก่า
ร้อยอ่ะ ใช่ครับ
โอ้นี่ก็เก่าแล้วแหละ
แล้ว แล้วนอกเหนือจากปลัดขิกนะฮะมีอย่างอื่นไหมที่เขาทำค้าขายคนโบราณสมัยก่อนนะพี่
เออกุมารฐานนั้นจุนอยู่เลย
ไหนขอดูซินี่ไง
ครับนี่นี่คือนางกวักโบราณก็จะใส่ขวดแบบนี้
แล้ว แล้วพี่เงาะเขาไม่ได้ให้ใครง่ายๆนะเพราะเขางกค่ะคุณ เขางกมาก
<laughs> เรามาเชียร์เขาอยู่เดี๋ยวก่อน
นี่ นี่ครับพวกนี้
นี่ไง
อะไรฮะ
เขาจะใส่ขวดแบบนี้
อันนี้คือ
กุมารครับกุมาร
กุมาร
เนี่ยวันนี้บ้านนักสะสมเก่า ใส่ขวดแบบนี้
อันนี้คือเก่าหมดวะพี่
ก็มีอายุบ้างไม่มีอายุบ้างรู้เลยครับ
ขออนุญาตถือให้ได้ไหมแล้วพี่จะได้หยิบอ่ะมากล้องเข้ามาซูมเลยค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือรักยมหรือเปล่า
อันนั้นมีรักยมด้วยครับ
อันนี้คือรักยมพี่มิกตอนโบสมัยเด็กๆเราเคยได้ยินคำว่ารักยมเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าปัจจุบันคนไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมในในในยุคปัจจุบันแต่เขาจะได้รู้จักเฉพาะ
ใช่
กุมารนี่ทั้งหมดคือฐานที่คือกุมารเก่าแก่หมด
ใช่ครับมีอายุหมดมีอายุหมด
ดูดิ พี่ดูดินี่
แห้งแล้วน้ำมันจันทร์แห้งแล้ว
นี่ไงคุณดูดิ นี่คือค้าขาย เมตตามหานิยมถูกไหม
ใช่ครับ
นี่ไง
อ๋อแล้วพอถ้าบูชาไปก็พกติดตัวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับนี่ไลฟ์แบบพกติดตัวครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาก็จะเรียกไปด้วยอันนี้คือสีผึ้งกับจริงๆมันมีมันมีกุมารกุมารก็ไปแล้ว
กุมารอยู่ข้างในนี่ไง
สีพึ่งเป็นกุมารคุณขา นี่ไง คุณนี่ไง
แล้วกุมารยังอยู่ข้างในเลยอะ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งผมอยากมีกุมารผมควรจะต้องเลือกกุมารยังไง
เราต้องลองเลี้ยงเหมือนเด็กเล็กๆอะฮะเหมือนผมไม่มีคนส่งคาถาผมไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ผมเราเราเราเชื่อว่า
ฮะ
เขามีคุณกับเราเขามาหาเรา แล้วก็เขาก็ต้องช่วยเราทำมาหากิน เราเลี้ยงเขาได้เขาก็ต้องเลี้ยงเราได้
อ่า
นึกออกไหมฮะ ผมที่ตกลงกันคือว่า ถ้าคุณจะอยู่กับผม คุณมีสิทธิ์เอาเพื่อนมารวมกันได้แต่ก็อาหารก็พวกน้ำแดงปกตินะ
ฮะ ค่ะ
น้ำแดงอะไรเนี่ยแต่ว่า คุณก็เพื่อนมาก็เลยเพื่อนเลยเยอะเลยครับ
อืม
แต่ก่อนผมทดลองแล้วคือเอาขนมขนมแล้วก็ ของเล่นให้เนี่ย
อ่ะ
มันก็เยอะมากเลยมันรกนะฮะผมก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ไปเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยก็เลยเต็มบ้านเต็มร้านไปหมดที่บ้านก็มีประมาณสักสองสามตู้
อ่า
อ๋อคือเรียกเพื่อนมาเอง
เรียกเพื่อนมาอยู่ด้วยแต่บางทีบางทีเจตนาเราก็ไม่ได้ไปซื้อหาซื้อนี่บางทีก็เอ้ย
อ๋อ
คนก็เรียกไปเอาไปดูก็ไปดูกันดูผมไม่หาของอยู่แล้วอย่างอื่นอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ก็เจอก็ซื้อมาเนี่ยก็ซื้อมาเยอะๆมันก็มาก็เรื่อยๆ
เลยอ่ะ
อ่ะสมมุติว่าคนชื่นชอบแล้วตามรายการมาหาร้านพี่เงาะหาไม่ยากอยู่ติดกับบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งเลยตรงนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่
เจอเลยร้านพี่เงาะอยู่ตรงหัวมุม
เนี่ยนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งคุณขาเป็นของกึ่งเก่ากึ่งใหม่พี่มิก
อู้
อืม
สวยงามคือที่บ้านเนี่ยเรามาซื้อจากเขาไปเนี่ยไปไว้ตกแต่งประดับประดาสวยงาม
อ่าใช่ใช่
ครับ
อีกร้านหนึ่งที่อยากจะพาไปชม
โอ้ ไปสิไป
ครับผม
ดีไหมพี่
นะครับ
ขอบคุณมาก
ง้อขอบคุณ
ขอบคุณพี่
ครับ
มากค่ะ
เงาะนะคร
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ับ
ค่ะอิจฉาเขาได้นางกวักฉันไม่ได้อะไรกลับไปเลยอ่ะ
เมื่อกี้อาจารย์ก่อนเมื่อกี้ผมจำได้เต็มหูเลยอาจารย์ได้ไปเยอะแล้วเขาพูดอย่างนี้เขาใช้คำนี้
แต่ก็อยากได้อีก
นี่เอาไปขวดหนึ่งอาจารย์
อ่ะ นี่ฉันได้แล้ว
อ้า
พุทธกวักครับ
จะได้คนหนึ่งแล้ว
ขอบคุณพี่เงาะนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์สะสมอยู่ครับ
ใช่ ถึงแล้วพี่มิกขา
อันนี้คือ
นี่คือร้านนี่แหละซื้อของต่างๆที่เราเกริ่นแต่ตอนต้น
ครับ
มีชิ้นไหนบางนำเสนอมั้งอะ
พวกโคมไฟดีกว่า
โคมไฟยังไง
เนี่ยพวกเนี้ยครับ มันเป็นของตกแต่งในบ้านเขาครับ
เหรอแล้วบังไปเอามายังไงอะครับ
แล้วก็เราเราเราไปเหมาบ้านเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอแล้วคือเขาจะมาเรียกเลยเหรอว่าบังมาจะสมมติจะย้ายบ้านแล้วอะ
ใช่ใช่ บางทีเขาก็ลงในเฟซในอะไรเราก็ตามไปซื้อ
อะอย่างอย่างตุ อันนี้เท่าไหร่
นี่ผมเปิดหน้าร้านอยู่สามหมื่นแปด ถ้าของใหม่ก็ตกหกเจ็ดหมื่นถ้าสั่งทำใหม่อะไรมันก็
อ๋อ
แล้วของเก่าทั้งหมดแสดงว่าทุกอย่างที่เป็นของเก่าเนี่ยอย่างเนี้ยโทษทีบัง
ครับ
อันเนี้ยดูมีค่าเลยขอถามตรงๆอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้เก่า
อันเนี้ยเออสมมติ
ซื้อสมัยก่อนผมตีให้รับสี่ห้าร้อย
อ่ะสมมติถ้าเป็นเราเราบอกซื้อไปทำไมอ่ะเนี่ยใบเนี้ย
ใช่มันเก่า
อันนี้ข้อดีใบนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นงานมาจากไหหลำเลย
ของเก่ายังไง
เกาะไหหลำใช่อันนี้มันเก่า
มาจากไหหลำ อย่างใบเนี้ยปัจจุบันราคาเท่าไหร่
สามสี่พัน แต่ถ้าสมัยก่อนก็สามสี่ร้อยสองร้อยมั้ง
จากสามสี่ร้อยขึ้นมาสามสี่พันนี่คือเรื่องราว
ประมาณนั้นแหละ แต่มันหาไม่ค่อยได้สมบูรณ์
เรื่องราวของเก่า
ใช่
และอย่างอันนั้นคืออะไรครับ
เนี่ยครับไอเนี้ย
อ่า
อ่ะ
อันนี้เป็นงานไม่เก่ามากอันนี้มันเป็น เหมือนกับถ้วยรางวัลนะครับ
อ๋อเหรอบังได้มายังไงอ่ะ
เขาทำอันนี้เขา เป็นของผู้การปปสเนี่ยอดีต
อ๋อเหรอเห็นไหม
เขาเป็นงานประกวดพระเครื่องเป็นลายยันอุณาโลมอะไรนะ
อืม
อ่า
ครับครับ มันก็แปลกๆอ่ะ
เป็นถ้วยรางวัล
ครับมันก็ไม่ได้เก่าอะไรมากแต่มันสวยมันเป็นงานศิลปะ
อ่า
อันเนี้ยจริงๆอ่ะกำลังจะมามาคิดว่ากะจะเหมาบังอยู่
กังวานดีมาก
อันนี้คือของโบราณไง เนี่ยบางอันเนี้ยเก่าไหม
เก่า
อันเนี้ยเก่า
ไอ้นู่นเก่ากว่ามีอันหนึ่งตรงกลางอ่ะ
คืองานเก่าด้วยอันนี้เหรอ
อ่านี่เก่าอันนี้เป็นสำริด
อันเนี้ยโดยส่วนใหญ่ท่านผู้ชมฟังดีนะ ถ้าอาจารย์จะเหมาปั๊บสมมติว่าอาจารย์เหมาเหมาห้าอันเนี่ย อาจารย์จะเหมาแล้วไปถวายวัด ให้เป็นประโยชน์เพราะมันคือของเก่านะคะแต่ถ้าเกิดเราจะไว้ที่บ้านเนี่ยก็เปรียบเสมือนระฆังคือชื่อเสียงต่างๆแต่อันเนี้ยถ้าเป็นไปได้คือของเก่าทั้งหมดเนี่ยเขามีเรื่องราวแล้วถ้าเกิดเราสมมติเราเราเช่าไปทั้งหมดเนี่ยเราก็จะไปถวายวัดเพื่อเป็นประโยชน์
อ่า อ๋อ
แล้วก็ถือว่าเป็นของเก่าที่ที่โบราณน่ะถือว่าเป็นประโยชน์ในการใช้ด้วย
ครับโอเคมากดูพระพิฆเนศองค์นี้ดิ
โอเคนี่ไง พระพิฆเนศนี่คือถมปัดที่ยกพระโพธิสัตว์กวนอิมเลย อันนี้คืออะไรนะบางที่มาจากที่บางบอก
มันงมในน้ำน่าจะตกในน้ำอะไร
อันนี้เขาบอกงมในน้ำ
แถวบางน้ำผึ้งอ่ะ แถวพระประแดง
แถวพระประแดง
ครับบางน้ำผึ้ง
บางรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เจ้าคนที่ว่าบางขายเราก็อยู่แถวนั้นไงเขางมมาจากตรงนั้น
อ๋อคนที่มาขายบอกนี่คือเขางมจากในน้ำแถวพระประแดง
แต่สวยมากนะ
ใช่
อาจารย์
นี่ไง
สวยจริง
ไม่แพงหรอกแต่ขายคนอื่นก็แพง
เห็นไหมฮะ
ๆแล้วอย่างนี้บางขายเท่าไหร่ครับ
บางให้เช่าเท่าไหร่
เปิดหน้าร้านอยู่สองพันห้าสามพันครับเปิดหน้าร้านสองพันห้าสามพันครับ
เออบางบางให้เช่าเท่าไหร่ฮะ
คือเอาง่ายๆสรุปค่ะคุณขา
ครับ
ร้านเนี่ยเป็นร้านที่รวมของเก่าทั้งหมดแล้วก็ต้องหมั่นมาดูนะ
จริงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในรายการบุญบารมีนะไม่ใช่ว่าเราจะไปเฉพาะบ้านนักแสดงบ้านคนดังหรือจะพาไปไหว้เห็นพิธีอะไรเด็ดๆที่
ค่ะ
คนทั่วไปเข้าไปดูไม่ได้ไม่ใช่เพียงแค่นั้น
ค่ะ
นี่คือตึกแดง อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยที่อาจารย์พาผมมาวันนี้คือ ความขนลุก เมื่อได้อยู่ใกล้กับของเก่า
ถูกต้อง
แล้วยิ่งขนลุกเข้าไปอีกเมื่อได้อยู่ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของเก่า
ถูกต้องค่ะดังนั้น
แล้วผมเชื่อว่าถ้าใครมาบางทีนะ คุณอาจจะมีเสียงเรียก ให้คุณ ได้ครอบครองบางชิ้นกลับไป
ถูกต้อง ค่ะ เอาบังมอบเลย
ครับ
บังมอบให้นะคะ
อ่า ขอบคุณนะครับบางครับ
โอเค
อุ้ยแอบชอบอยู่พอดีเลย
บังรู้ใจเขาอีกนะบัง
มา
บัง
มาเห็นเขามองมองอยู่ก็เลยเออ
นี่ไง
สวยจัง
ร้านบังคุณเดินคุณเดินคุณเดินเข้ามามายืนตรงหน้าตึกแดงเนาะ
อ่ะ
อยู่ซ้ายสุดหาง่ายอยู่ซ้ายสุดไม่คบใครคุณขาเขาอยู่ตรงบริเวณนี้มาหาบังได้หน้าตาแบบนี้มาถามดูนู่นนี่นั่นบังรู้หมดข้างในเป็นอะไรยังไงเนาะ
ซ้ายสุด อืม อ่า
ลองมาหากันดูนะคะ
ครับผม
โอเค
อ่ะ อี พี นี้ก็คงหมดเวลาแล้วอย่าลืมติดตามใหม่นะครับในรายการบุญบารมีแล้วก็กดติดตามช่อง Best of Luck Channel ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ายังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนขอไปเดินเล่นอีกนิดนึงบ๊ายบายบางขอบคุณนะคร
บ๊ายบายบังขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
สวัสดี